ไปกันที่ บิ๊กโจ๊กสักนิดไหมครับ
อ่ะ
โอเค
ศึกสีกากีอืม
คืองี้ ภาพเบื้องหน้านะ บิ๊กโจ๊ก กับ ใครตะใครมากมายไก่กองทีเดียว
คู่กรณี
เป็นฝูงเลยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คู่กรณีเยอะเยอะอืม
พูดง่ายๆนะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็แบ่งข้าง ยกพวกตีกัน
อืม
ทางฝั่งบิ๊กโจ๊ก เลี้ยวซ้ายแลขวาทำท่าจะเหลือแค่บิ๊กโจ๊กคนเดียว
เออ
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขามากันโอ้โหเยอะแยะมากมายไก่กองทีเดียว
อืมเป็นคู่กรณีบิ๊กโจ๊กกันหมดเลย ทุกคนเอาพูดง่าย
ทำไมสถานการณ์อย่างนี้มันจึงเกิดขึ้น ทำไมจึงเกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นไม่ทราบ
ๆค่ะ
ทำไมทางฝั่งบิ๊กโจ๊กโดโดเดหรือบิ๊กโจ๊กคนเดียวแต่อีกฝั่งหนึ่งโอ้โหมาเป็นกลุ่มมาแล้วมาแบบทะมึนเลย
หมายถึงณชั่วโมงนี้ เออ คือเขาแพ็กกันได้แล้วอ่ะอืม
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ ปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มตำรวจณขณะนี้ภาพ ภาพภาพเบื้องหน้าเราได้เห็นการดวลกันด้วยเรื่องแทคติกทางกฎหมาย
ค่ะ
ต่อสู้กันด้วยเรื่องเอ่อเอ่อ
ข้อกฎหมายของตำรวจ
ข้อกฎหมายใครแทคใครแทคติกทางกฎหมายจะดีกว่าใครเทคนิคทางกฎหมายลึกซึ้งกว่า
อืม อืม
ชั้นเชิงทางกฎหมายใครเหลี่ยมจัดกว่าเนี่ยว่ากันไปก็สู้กันไปอย่างเงี้ย
อืม
โดยที่รูปธรรมที่สัมผัสได้ที่จับต้องได้ก็คือ คำสั่งของบิ๊กต่ายสมัยรักษาการผบตร
ค่ะ
คำสั่งที่ปลด ให้บิ๊กโจ๊ก
ออกจากราชการไปก่อน
ออกจากราชการพ้นจากตำแหน่งรองผบตรไว้ก่อนนั้นเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ค่ะ เออนี่ก็เถียงกันข้อกฎหมายไงที่พี่ดนัยบอก
เขาก็ต่อสู้กันด้วยเรื่องของเหลี่ยมกฎหมายแต่ในเนื้อหาสาระ
ใช่ค่ะระบงระเบียบแต่ละข้อ
ใครตัวเปื้อน
ใครมีอะไร
เปื้อนมากน้อยแค่ไหนใครมีอะไร
อยู่ข้างหลังโอ้โหเยอะ
มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง โอเคนั่นว่ากันอีกยกหนึ่ง
ค่ะแต่ยกนี้
ตรงนี้ว่ากันด้วยเรื่องเหลี่ยมกฎหมายที่เขาสู้กันก่อน
ค่ะ
แต่คราวนี้คล้ายกับ ครั้งแรกทุกคนก็คิดว่า ในแง่ของเหลี่ยมกฎหมายบิ๊กโจ๊กจะเป็นต่อ
ค่ะ
เพราะอาจารย์วิษณุก็ดูแลเต็มที่
อืม
คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่อาจารย์วิษณุเป็นประธาน
ค่ะ
ก็ทำความเห็น มายังรัฐบาล ในความเห็นที่ทำมายังรัฐบาลนั้นระบุชัดเจนว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนมันไม่ชอบไปแก้ไขซะ
ค่ะ ไปแก้ไขถูกต้อง
ปรากฏว่าบิ๊กต่ายสู้
เขาก็ยืนยันว่าเขาถูกต้องเขาไม่แก้อืม
กตรคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่มีนายกนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานก็มีความเห็นว่า คำสั่งที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนมันถูกต้อง
มันถูกต้อง
แต่ความเห็นกฤษฎีกาก็ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย
ค่ะเป็นความเห็นเฉยๆไง
มติของกตรแม้มีนายกนั่งหัวโต๊ะก็ไม่มีผลผูกพัน ไม่มีสภาพบังคับเป็นกฎหมาย
ค่ะ
ไอ้เรื่องอย่างเนี้ยมันต้องไปจอดป้ายที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม
กพคตร อืม
ตามกฎหมายใหม่นะ
ใช่ค่ะกพคตรจำชื่อนี้ไว้เลย
บิ๊กโจ๊ก
อืม
ลากเกมนี้ไปที่เวที
เข้าไปที่กพคตร
กพคตร
ใช่ค่ะ
ทีนี้ว่ากันว่ามันมีความคืบหน้า สามสิบกรกฎาคมสามสิบกรกฎาคม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้แล้วสิ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แหละนะชี้ชะตาแล้วจะได้รู้กัน
กพค ตรนัดบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่ายบิ๊กโจ๊กคนถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ค่ะ บิ๊กต่ายคนเซ็นคำสั่ง
และบิ๊กต่าย คนเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
เรียกคู่เลย
ไปชี้แจงด้วยวาจาถ้าใช้ศัพท์ ถ้าใช้ศัพท์คดีนะถ้าใช้ศัพท์คดีนะแถลงปิดคดี
ใช่ค่ะ อ๋อแถลงปิดคดีไอชี้แจงด้วยวาจาคือไปแถลงปิดคดี
ไปแถลงปิดคดี
อ่าวันพรุ่งนี้ก็ชี้ชะตาแล้วสิ
หลังจากนั้นกบค ตรก็จะเชละ
อืม
ตกลงไอ้คำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยมันชอบหรือไม่ชอบมันถูกหรือมันไม่ถูก
เออถือว่าข้อมูลจะครบถ้วนแล้วใช่ไหมอืม
แต่ถ้าบอกว่าคำสั่งมันชอบด้วยกฎหมายด้วยระเบียบ
อ้าว
บิ๊กโจ๊กก็ต่อสู้ได้อีกช็อตหนึ่งก็คือไปฟ้องศาลปกครอง
อ๋อยังมีอีก step หนึ่ง
แต่ถ้ากพคตรบอกว่าไอ้คำสั่งของบิ๊กต่ายไม่ชอบด้วยกฎหมาย
บิ๊กโจ๊กก็ได้กลับสู่ตำแหน่ง
บิ๊กโจ๊กก็คืนสู่ตำแหน่งเดิม
รองผบตร
ใช่เข้าแถวเอาเข้าแถวเข้าแถวรอรับการเลือกเป็นผบตรได้
เอ่อเข้ามาชิง ชิง เพราะอยู่ในแคนดิเดตได้ไง
เออ
คุณสมบัติครบถ้วนอ่า
นี่มันมันได้เสียกันตรงนี้มัน
เพราะฉะนั้นเดิมพันวันพรุ่งนี้
มันได้เสียกันตรงนี้
แสดงว่าพี่ดนัยกำลังมองวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญมากเลยว่ามันจะหวยมันจะออกฝั่งไหน
แต่ลึกๆแล้วผมมีความเชื่อนะ
เชื่อว่า
มันมีมันมีคำตอบอยู่ในใจของกพคแล้วล่ะ
อ๋อเหรอแล้วเขาตอบอะไรที่เขาเขากระซิบมาเขาตอบอะไรอ่ะ เขาตอบอะไรมาอยากรู้
เขาคงไม่กระซิบให้ผมฟังหรอก
พี่นายชอบไปแอบได้ยินมาไง
อ้าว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 
อืม อ่ะรอวันพรุ่งนี้